ตอนนี้โน้ตบุ๊กนะครับ เกือบทุกยี่ห้อนะครับ ตัว Windows ครับจะสั่งอัปเดต ไบออส เองได้นะครับเขาเรียกอัปเดตเฟิร์มแวร์ ไบออส นะครับ สมัยก่อนไม่เป็นนะ ปัจจุบันมันเป็น ก็ถ้าท่านเจอแบบนี้นะครับ ทุกยี่ห้อ ให้ปล่อยไว้จนเสร็จนะครับ ห้ามปิดเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับ และบางครั้งเวลามันรีสตาร์ทจะเป็นจอดำนะครับ ให้ปล่อยไว้จนเสร็จนะครับผม ไม่งั้น ไบออส ท่านจะเสียนะครับ ห้ามปิดเครื่องเลยนะครับ จนกว่ามันจะเสร็จนะครับ บางรุ่นมันอัพแล้ว มันจะเปิดปิดเครื่อง สองสาม ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูนะครับว่าเสียงพัดลมเงียบไปหรือยังอะไรเงียบไปหรือยังถึงจะปิดได้นะครับ เพราะว่าถ้าเสียมาแล้วต้องลอมไบออสใหม่นะครับ เหมือนตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะติดกลับขึ้นมาเองนะครับ เนี่ยโอเคครับ